สวัสดีค่ะ ทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Follow B Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ ทุกคนก็คือแบมเนี่ยได้สั่งของมาให้น้องนะคะ เป็นเคสโทรศัพท์มือถือนะคะ ซึ่งมันเป็นเคสของ iPhone แล้วนางเนี่ยก็เพิ่งแบบเออได้ iPhone มาใหม่จากแม่นางนะ แล้วนะคะแบมก็เลยสั่งทำการสั่งให้นางแล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าเอออยากจะให้นางได้แบบนั้นแบบนี้บ้างนะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการสั่งกันเลยนะ ว่าเออแบมสั่งแบบไหนมานะ
สำหรับนี่นะคะก็เป็นเคสที่แบมทำการสั่งนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก็คือร้านนี้เนี่ยแบมชอบมากๆเลยนะ คือมันเป็นเคสสำหรับ iPhone นะคะทุกคนคือมันสวยมากนะคะ เป็นเคสสายรุ้ง Apple นะ ถ้าทุกคนเห็นทุกคนก็น่าจะแบบอ๋อแบบนี้นะเหรอที่เขาฮิตๆกันก็คือนางบอกว่าเหมือนกับมาพูดกับแบมว่าพี่หนูอยากได้แบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือมีให้เลือกหลายสีมากแต่แบมเลือกไม่ได้นะคะแบมก็เลยเออเอาเป็นแบบนี้ดีกว่าเห็นที่แบบเขาฮิตๆกันนะคะ นี่นะคะที่เขาฮิตกันอยู่นะแบมก็เลยสั่งแบบนี้มาเลยนะจ๊ะ อีกอันนึงนะคะก็คืออันนี้มันเป็นเคสแบบขอบการ์ตูนนะทุกคนคือมันน่ารักมากคือแบมมาส่วนตัวแบมชอบอันนี้มากๆนะคะ แต่นางไม่ชอบ นะคะแบมก็เออสั่งอันนี้มาเผื่ออีกอันดีกว่า ซึ่งราคามันถูกมากทุกคนก็คืออันแรก สามสิบเก้า นะคะ อันสอง สามสิบ รวมกันเนี่ยแค่ เก้าสิบแปด บาทนะคะ ตัดภาพมาที่แบบ เออปัจจุบันเนาะก็คือราคาแบบตัดภาพมาแถวร้านนะคะ คือราคาเนี่ยค่อนข้างแพงนะคะ แบมจ่ายแบบโอนชำระนะคะ แล้ว สินค้าเนี่ยส่งถึงไวมากๆเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็คือแบมสั่งไปเมื่อวันที่ สาม เมษายนนะคะ วันที่ห้าเนี่ยสองวันนะคะ ก็ได้รับสินค้าแล้วนะดีมากเลย
แล้วตอนนี้นะคะก็คือของมาส่งแล้วทุกคน คือแบบตอนที่แบบแบมได้รู้ว่าเออของมาส่งคือแบมดีใจมากดีใจกว่าเจ้าของจริงๆนะก็คือมันเป็นเคสสายรุ้งใช่ไหมแบบที่แบบเออเขากำลังฮิตกันอยู่อะที่แบบเออที่คนใช้ iPhone ควรจะมีอะไรเงี้ยซึ่งแบมไม่ได้ใช้ iPhone ก็ถามว่าอยากได้ไหมก็มันเป็นเคสธรรมดาทุกคนไม่จำเป็นที่ต้องอยากได้อะไรมากมายนะคะ แต่มันก็สวยดีแรกแบมกะว่าแบมจะทำคลิปเซอร์ไพรส์ไว้แบบเออว่าแบบเนี่ยซื้อมาให้นะสิ่งที่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วนะคะแบม
แล้วนะคะแบมก็สักพักหนึ่งของกำลังจะมาส่งแบมคิดว่าเย็นเนี้ยแหละจะเอาไปให้นางแล้ว นางก็ทักแชทมาว่าพี่หนูเจอเคสแล้วหนูก็ ซื้อเคสแล้ว
ซื้อเคสแล้ว
No, sir!
คือมันเฟลมากอะทุกคนมันรู้สึกแบบ เฮ้ยแล้วนางจะดีใจกับสิ่งที่เราจะให้นางไหม อย่างนี้นะคะ ก็ ไม่เป็นอะไรค่ะทุกคน <laughs> คือแบบ มันรู้สึกเสียใจมากว่าแบบ คือแบบเราซื้อของให้เขาเราก็อยากให้เขารู้สึกแบบเนี่ยพี่ซื้อมาให้แต่สุดท้ายแบบ คืออะไรจ๊ะนางซื้อไปแล้ว ไม่เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่านางจะรู้สึกยังไงเมื่อได้ของนะเดี๋ยวแบมจะเอาของมาให้ดูก่อนนะก็คือมันสวยแล้วมันน่ารักมากตอนนี้แบมใช้มือในการถือกล้องปวดแขนมากค่ะเดี๋ยวไปเอาของมาให้ดูนะและนี่นะคะทุกคนก็เป็นสิ่งที่เราซื้อมาเซอร์ไพรส์วันเกิดนางนะก็คือแบมให้ทั้งวันเกิดด้วยแล้วก็นางจบด้วยคือแบบตอนแรกคือแบมคิดว่าเออจะให้อะไรหลายๆอย่างซึ่งแบมทำงานแบมก็เลยแบบไม่มีเวลาว่างแล้ววันนั้นนางก็มานั่งบอก
เฮ้ยพี่หนูอยากได้เคสสายรุ้งอะแล้วก็แบบเออแบบแต่เป็นคนที่คนนึงนะคะที่เวลาใช้โทรศัพท์คือโทรศัพท์อยู่กับตัวแล้วถ้าแบบมีเคสอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจไว้ว่าแบบเฮ้ยฉันมีเคสโทรศัพท์แบบสวยๆอะไรเงี้ยก็อยากจะใช้มันใช่ไหมแต่มันก็เออน้องอาจจะชอบเงี้ยก็เลยแบบสั่งให้มันนะคะสุดท้ายมันซื้อมาแล้วไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะเอาให้นางกันนะคะ
เป็นเคสสายรุ้งแบบนี้นะคะ ก็คือนางใช้ ไอโฟน เจ็ด นะคะ เป็น ไอโฟน เจ็ด แหละ ก็คือแต่เขาเรียก เจ็ดจี ไม่ไม่เข้าใจทำไมต้องเรียก เจ็ดจี นะคะ แล้วก็อันนี้คืออันนี้น่ารักมากทุกคนมันรู้สึกว่าอันนี้น่ารักจริงๆนะคะ แบบมันมีความแบบกระมุ้งกระมิ้งอะทุกคนมันมีรูปกระตุงการ์ตูนมันรู้สึกว่ามันน่ารักอะแล้วมันเป็นสีม่วงด้วยนะ ก็คือโทรศัพท์นางเป็นสีขาวนะคะ เดี๋ยวไปดูปฏิกิริยากันว่านางจะรู้สึกดีใจหรือเปล่าที่ได้รับเคสโทรศัพท์น่ารักน่ารักจากพี่สาวคนสวยคนนี้นะคะ เก็บไว้เป็นความทรงจำเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็เออให้นางดูหน้าตัวเองในกล้องด้วยนะ โอเค เดี๋ยวไปบ้านนางกันเลยค่ะทุกคน
แต่ก่อนที่แบมจะไปนะคะ ก็คือแบมกับน้องเนี่ยค่อนข้างอยู่ไกลกันนะ แบมก็เลยจะต้องถามก่อนนะคะ แล้วแบมก็โกหกนางด้วยว่าเออแบมเนี่ยจะเอาขนมนะคะ เป็นขนม ที่นางชอบนะคะ เอาไปให้นะ ก็คือไม่ได้บอกว่าเอาเคสโทรศัพท์ไปให้ ก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะว่าแบบนางจะรู้ทันหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแบมคุยกับนางว่ายังไงเนาะ นี่นะคะก็เป็นบทสนทนานะคะ ระหว่างที่แบบเออแบมทำท่าโกหกนะคะ ก็คือแบมบอกว่าแบมเนี่ยซื้อ เอแคร์ นะคะ หรือซื้อขนมมาฝากเนี่ย ก็คือเป็นขนมที่แบบเออแบมกับนางเนี่ยชอบกินด้วยกันนะคะ แล้วนางก็บอกว่าเออมันอร่อยดีนะคะ แล้วทีนี้เนี่ย แบมรู้สึกว่าแบบเออนางน่าจะให้ไปแหละอะไรแบบหนูอยู่บ้านนะ เพราะว่านางก็ไม่ค่อยได้ไปไหน ไปไปมาๆนางบอกว่า มาไม่ได้นะคะ ทุกคนเนี่ยนางบอกว่าไม่ได้ แบมก็แบบเฮ้ยแม่งซวยแล้วหรือว่าจะต้องเปลี่ยนแผนวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเดี๋ยวไปดูกันว่ามันคุยกันยังไงต่อนะคะ แล้วอยู่ดีนางบอกว่าค่อยมาพรุ่งนี้แบมรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ได้พรุ่งนี้ไม่ได้พรุ่งนี้ไม่ว่างนะคะถามว่าว่างไหมก็คืออาจจะไม่ว่างเพราะแบมจะต้องทำงานนะคะก็เลยแบบ ไม่ได้เราต้องหาวิธีแบบเค้นให้แบบจะต้องไปให้ได้อย่างเงี้ยก็คิดบางทีก็คิดว่าเออนางอาจจะไม่ได้อยู่บ้านเนี่ยถ้าไม่ได้อยู่บ้านนี่คือซวยเลยนะก็คือจะต้องแบบ รอลุ้นไปอีกวันนึงนะคะซึ่งคนจะให้เนี่ยจะขาดใจตายอยู่แล้วทุกคนก็คือแบบแบมแพ็คของเตรียมให้แล้วเรียบร้อยนะคะแต่คลิปที่ตอนที่แบมแพ็คเนี่ยไม่รู้ว่าหายไปไหนนะคะก็คือตกใจอยู่เหมือนกันนะ นี่นะคะ นางก็บอกว่าโอเคอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนมันก็อ๋อรู้แล้วแหละนางอาจจะแบบยังไม่กล้าออกมาหาแบมอะไรอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะสรุปก็ได้นะคะก็คือแบบเค้นจนได้นะคะแบบไอ้พูดจนได้นะคะแบมก็รู้สึกว่าวิแม่งเอาว่ะเอาว่ะดีใจนะคะเดี๋ยวไปดูหน้านางตอนที่นางได้กันนะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะคะ
เป็นไรร้องไห้ทำไม
ไม่ได้ร้องไห้
ทำไมต้องเอาผมบังหน้าด้วยฮะ
ไป พี่ไปไหนมา
พี่มาหาคลิปเล่นไง เปิดดูด้วย เปิดตรงนี้แหละ ไปผูกแขนที่ไหนมา
โรงเรียนไง
อ๋อเออใช่ เปิดดู เอแคร์ทอง ทำไมต้องเอาผมบังหน้า <laughs>
คือ
ถ้าถามว่าเป็นอะไร
ไม่รู้ ขน
ถ้าเป็นทอง <laughs> บอกว่าอย่าซื้อไม่ฟัง
ได้เคสโทรศัพท์
ก็บอกว่าอย่าซื้อ
ก็พี่บอกว่าไปซื้อด้วยกันหนูก็หนูไม่ได้ไปกับพี่หนูก็เลยไปซื้อมา
พี่ไม่รู้พี่จะหลอกหนูว่าอะไรไง พี่จะพูดมากเกินไป อุ้ยลืมอีก <laughs> พี่จะพูดมากเกินไปพี่ก็กลัวหนูแบบ อุ้ยทำไมพี่ถึงไม่ให้หนูซื้ออะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับที่หนูซื้อมาไหมเป๊ะเลยให้ทายพี่ซื้อมาเท่าไหร่
ซื้อหนูซื้ออันนี้มาร้อยห้าสิบเอง
หยอก ไม่บอกราคา แต่อันเนี้ยน่ารักสีม่วงอะเป็นไงเข้าธีมกับพี่เลย ตอนแรกพี่ว่าพี่จะซื้อโทนแบบโทนชมพูอะเย็นๆสวยไหม อ่ะ จะเอาไหมเนี่ยหรือจะให้พี่เอากลับไปทิ้งอีก
พี่เอาไปทิ้งเถอะ
ใส่ได้ใช่ไหม
ได้ แบบนี้ของหนู
เออพี่ไปพี่เห็นแล้วพี่ไปห้างด้วยวันเนี้ย
ที่ไหน
โลตัสนั่นแหละ
หนูก็ไปมา
แบบเดียวกันเป๊ะเลย ตอนแรกพี่ว่าจะซื้อโทนเย็นมา อันนั้นไม่เอาจะใช้อันไหนก็ได้แล้วแต่สับเปลี่ยนไปเหมือนกันไหม
แต่อันนี้เป็นแบบผ้า
หรอลอง
ไม่เป็นแบบหนัง
ลองแกะดิ
ไม่มีเค้ก
ตอนแรกอะ ฮะ
ไม่มีเค้ก
วันเกิดไม่จำเป็นต้องเป็นเค้กไม่งั้นก็กินนี้ไปด้วยเลยก็ได้เออเนี่ยเป็นผ้าเหมือนกันเลยใช่ไหม
ไม่
เหมือนใช่ไหมเป๊ะเลยใช่ไหมเออ เฮ้ยลายตรงนี้อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้
เหมือน
ว่าจะเอาสามอันกลัวขี้เกียจใส่เอาเอากล่องไปด้วยขยะเต็มไปหมด
เหมือนกันเลย
กูจะนั่งห่อทำไมเนี่ยฮะ ห่อให้ลุ้นไงตอนแรกคิดว่าจะเป็นอะไร
คิดว่าเป็นขนม แต่พี่เขียนหนูก็คิดว่าเคฟเย็น
แล้วได้เคส แล้วได้เคสกับได้ขนมอะไรดีใจกว่ากัน
ไม่ได้เคฟ หนูก็คิดว่าเคฟเย็น
ขอบคุณด้วย ไปตั้งใจเรียนด้วยนะ ทุกคนแบมดีใจมากคือแบบถามว่าแบมเคยซื้อของให้น้องไหมคือแบมเคยซื้อเว้ยแต่แบมแบบ เห็นนางดีใจคือปกตินางจะไม่ค่อยแบบเออออกหน้าออกตาเท่าไหร่ว่าแบบเฮ้ยเนี่ยหนูชอบอันนี้นะหนูดีใจอะไรเงี้ยคือแบบพอนางดีใจแบบเฮ้ยพี่อะไรรู้สึกว่า เออนางเรารู้สึกตื้นตันอันนี้ไม่ได้ร้องไห้นะคะนี่ใส่คอนแทคเลนส์โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะแล้วก็แบมอยากจะมีอะไรพูดนิดๆน้อยๆสำหรับคนที่แบบเออปากแข็งไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยบอกรักน้องนะคะก็ความจริงเนี่ยน้องมันไม่ได้มีอะไรมากหรอกทุกคนเราแบบเป็นพี่น้องกันแล้วก็มีอะไรก็เปิดใจคุยกันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ลุ้นไปกับแบมนะคือแบบแบมลุ้นมากๆว่านางจะรู้สึกยังไงนะคะสุดท้ายนางก็ชอบเนาะโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนฝากกดไลค์กดกดไลค์ตรงไหนวะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้ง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 เป็นกำลังใจให้แบมได้โดยการคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะคะถ้าเป็นไปได้จะพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย ฉันไม่ได้ร้องไห้ แค่ฝุ่นมันเข้าตาและใส่คอนแทคเลนส์ you know โอ้ชอบมากแม่